สวัสดีครับ คุณกำลังชม hackshoot Channel นะครับ แล้วเราก็อยู่เกม inFAMOUS First Light แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยครับ ที่ติดตามกันมาจนข้ามปีเลยแล้วกันครับ มาต่อด้วย ดี แอล ซีจากภาค
Whew,
Second Son กันเลย
that's a boost.
อ่าผมขอเก็บ Lumen กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ Lumen นี่คือเหมือน point เอาไว้อัพ skill นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้ปึ๊บปึ๊บ อ่าที่วิ่งวิ่งเนี่ย
I need all the firepower I can get.
จะบวกทีละหนึ่งนะครับ นี่ครับ อนุญาตให้อัปเกรดอีกหนึ่งชนิดครับ อืมเก็บมาก็จะได้ทีละหนึ่งแต้ม
Big taste?
นี่ก็คือ Space Needle นะครับ
Big one. And it moves.
เราต้องขยับไปเอาตัวนี้เพื่อจะได้แต้มเยอะขึ้นนะฮะ Go to less
Fetch, sweetheart,
อ้าวเชน ติดต่อเข้ามานะครับ
did you have something to do with that light show by the Needle?
ที่รักไป ทำอะไรที่
I told you I needed some neon gas.
แถวๆ Needle ก็บอกแล้วไง ฉันต้องการหาพลังนีออน
Focus on Brent.
ก่อนนายก็ตามหาเบรนไปเถอะ
Well, it was kind of conspicuous. You know, I think it'd be better if you came home.
เอ่อรู้อะไรไหม ฉันคิดว่า เธอมาอยู่ฉันที่นี่ดีกว่า
I gotta go.
ฉันจะจัดให้ซา
Something really distracting just came into my field of view.
สมใจเลยทีเดียว
You wanna stand?
โอ้โอ้รถไฟมาโอ้ก็คือตอนนี้ครับ
Bye.
เอ่อเฟรดเนี่ยไม่ได้มีอารมณ์จะไปหลงคารมไอ้เจ้าเชนมาเลยครับ เชนนี่มันถ้าใครดูตอนแรกมาจะรู้ว่ามันเริ่มหลีหลีเฟรดแล้วครับ สนใจ ตอนนี้เฟรดก็หวังที่จะตามหาพี่ชายเขาเจอโดยเร็วครับ ก็คือเบรนนั่นเองไอ้หนุ่มโมฮอคก่อนนี้ผมจะต้องเก็บแต้มมาแล้วกันนะครับ เป็นสาวล่าแต้มแป๊บหนึ่ง Lumen Less ครับ
Sprint through those clouds and I'm moving. Lickety pronto.
โอเคครับ ก็คือ sprint sprint ไม่ตามอ่า cloud คืออะไร เขาเรียกว่าอะไรวะ cloud ควันหมอกพวกนี้ครับ เนี่ย วิ่งตามลูกกลมๆไปครับไป dash ตามไปครับ speed กันเลย โอ้ย
Hell yes!
เรียบร้อย อ่า นี่ก็จะบวกสอง แต้มครับถ้าเป็นรูปแบบนี้
It tastes better when they run.
แค่นี้เองเหรอ ชิวๆนะครับ มีอีกไหม ผมว่าผมไล่เก็บเนี่ยครับ ดูจากแผนที่มันก็จะมีหลายจุดนะฮะ Lumen Less แล้วก็จุด Lumen เล็กๆ จุดเล็กๆนะฮะ บวกหนึ่งบวกสองตามลำดับกันไป นี่ก็จะเป็นแถบ skill นะครับ ที่เราจะต้องอัพ คือถ้าผมจะอัพนะ ผมจะอัพพวก เขาเรียกว่าอะไร ความจุ อย่างนี้ครับ ความจุหลอดนีออนจะเพิ่มขึ้น โอเค อ่าฮะ ใครมาอีกแล้วนั่นนะ
So the Akurans are coming to me.
โอ้ไอพวกอากูพวกอากูรานมาแล้วครับ
Where's Brent?
มา
Oh, none of you speak English?
พวกมึงไม่พูดอังกฤษกันใช่ไหม มีอะไรได้ขึ้นมาอ๋อช่างแม่งครับตู้ต่อเอ้ย โย โยนี่ครับ จุดอ่อนมันก็จะขึ้นมาเป็นจุดๆนะครับ สีๆเนี่ยครับ
Okay, asshats. Here it comes.
มันมากันเองครับ ไอ้พวกตัวแสบ มากันที่หมดเลย โอเคจะโดนจัดหนักใช่ไหม
Dust be done, you dicks!
จัดให้ นี่ครับ ยกทุกอย่างขึ้นไปบนฟ้า แล้วระเบิดมันซะ เยี่ย หัวเราะกวนตีนมาก <laughs> เฟส ก็ผ่านไปครับสำหรับพวกแก๊งทดสอบพลังของเราครับ
Fetch, darling, uh, my feelers just pawed something juicy.
เฟสที่รัก ฉันมีข่าวจะมาบอกด้วยแหละ
Now, the Akurans are about to receive a stockpile of guns.
ตอนนี้อากุล่านี่มันได้ กำลังจะขน ปืนล็อตใหญ่เข้ามา
You help me steal it, and I'll have fifty armed men out kicking in doors looking for Brent within the hour.
ช่วยฉัน หน่อย ขโมย มันมาแล้วก็ เด็กของฉัน เนี่ยห้าสิบคนเนี่ยจะช่วยเธอออกตามหาเบรน
Great, thank you. And enough with the feelers.
โอ้เยี่ยมมากขอบคุณ มากเลย
I get it, you're a creep.
แต่พอเถอะนะไอ้เรื่อง feeler อะไรเนี่ยฉันฟังแล้ว
Now, now, I will have you know that some women find me irresistible.
ขนลุกชิบหาย โอเค โอเคเธอคงไม่รู้สินะว่าฉันเนี่ยมี แต่ผู้หญิงไม่กล้าปฏิเสธ
Sure, if you're paying them.
ก็มึงจ่ายเงินให้ เขานี่
Just meet me in the alley behind that sandwich shop when you're ready to steal the guns, all right?
เอางี้ ฟัง ฟังนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปเจอหลังร้านแซนด์วิช
Au revoir.
เมื่อเธอพร้อม แล้วก็เดี๋ยวเราไปขโมยปืนด้วยกันเข้าใจนะ อ๋อ ก็หลีแล้วก็ใช้เราไปขโมยปืนครับก่อนอื่นผมขอไล่เก็บลูเมนให้ได้เยอะๆก่อนแล้วกันนะครับ อืม อืม มีตรงนี้อีกจุดนึง นี่ผมเก็บได้มาสักพักแล้วนะ ก็ได้มารวมๆ น่าจะสามสิบแต้มได้แล้วมั้ง เก็บสะสมไว้ up skill นะครับ เพื่อความเทพ ก็บางส่วนอาจจะต้องตัดต่อนิดนึงนะ เพราะว่าผมอยากให้มันกระชับ ไม่อยากให้แบบดูแล้วแบบ เฮ้ย ไม่ดำเนินเรื่องสักทีวะอะไรอย่างเงี้ย เจออีกอันแล้วเว้ย บวกอีกหนึ่ง เย้ ตอนนี้ผมก็มีทั้งหมดกี่แต้มวะ สามสิบ point ครับ ตอนนี้ เย้ ภาพแม่งสวยจริงเกมนี้ เป็นเกม PS4 ที่ภาพสวยที่สุดนะ ตอนนี้ที่ผมเล่นเลยนะ ทั้ง cutscene แล้วก็ gameplay ตอนนี้ผมมี สามสิบ แต้มแล้ว ผมจะเอามา up skill นะครับ อันนี้ราคา ห้า แต้ม อ่า โอเค อันนี้ราคา หก นะครับ อ่า ความจุผมเต็มแล้วนะครับ สังเกตแถวแรก อันนี้เป็น Light Speed Light Speed ค่อนข้างจะแพงพอสมควร อ่ะ จัดไป อ่า ระดับต่อมาบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เป็น Air นะครับ Air Dash นะครับ อันนี้ สิบเอ็ด แต้ม โอเคครับ หมดตูดครับ ไปกับความจุแล้วก็ความเร็ว โอเค มา เดี๋ยวเราไปขโมยปืนกันดีกว่า ก่อนอื่นก็ เดี๋ยว mark จุดนิดนึง กันหลงนะครับ อ่า ระหว่างทางถ้ามีลูเมนให้เก็บก็จะเก็บไว้นะครับ ก็อย่าให้เสียเวลาครับ ถ้าผ่านก็แวะเอาสักนิดนึง มีไหมอ่า มีนะครับ ได้ไหม เย้ ได้ไหมหนึ่งแต้มครับ ขึ้นไปเลย เกมนี้ไต่ตึกได้ไม่ต้องใช้ใหญ่เหมือนสไปเดอร์แมนนะครับ อ่ะดูที่ว่าในนี้ผมจะถึงไหมดีตัวขึ้นไปครับนี่ครับ Dash Air ครับ สุดยอด ถึงด้วย โอ้มีนู้นอีก ตามไปเอา เอาถึงไม่ถึงดูช็อตนี้ อย่า คือจังหวะกระโดดแม่งจะเชิดขึ้นเยอะแล้วก็กระโดดสูงนะฮะ skill ที่ผมอัพมาสักครู่ช่วยได้เยอะเลยในการเก็บลูเมน อ่านี่ถึงอยู่แล้ว ชิวๆ โอ้เย่ มา เราไปที่หลังร้านแซนด์วิชนะครับ ว่าแต่ร้านแซนด์วิชนี่มัน ตรงไหนวะ อันนี้เหรอไม่ใช่ หรือจะลงไปข้างล่างวะร้านแซนด์วิชมันคงไม่เปิดบนดาดฟ้าอยู่แล้ว ใช่ไหม เย้เจอแล้วครับ ไปเตรียมพร้อมขโมยปืน
Fetch! My truck's loaded up.
เฟส รถบรรทุกฉันเนี่ยกำลังโหลดขึ้น ก็คือบรรทุกของนะครับ เร็วๆเลย มาช่วยหน่อย
The guy set off an alarm breaking in to get the guns.
อ๋อ มัน
Currents catch up with us.
ไปเผลอทำสัญญาณเตือน ภัยดังครับ
Better cover my ass.
แล้วก็ตอนนี้พวกอากูลาจะมาไล่กระทืบมาแล้ว ก็ขอร้องให้เฟสเนี่ยช่วยคุ้มกันมันหน่อย
Stuff. There'll be a retribution which
ก็คืออากูลาถ้ามันรู้เนี่ยว่า
to avoid.
ไอเชนขโมยมานี่เรื่องใหญ่แน่ครับ
Come on, you have a conduit on your side. They're hosed. We'll get these guns to your men, and they'll use them to find Brents.
กลัว อะไรหรอคอนดูอิตอยู่ ข้างนายนะ ไปขโมยปืนแล้วก็เอามาให้พวกของนายเถอะแล้วก็ไปช่วยเบนกัน โอเค นั่นไงครับ มันขโมยปืน เราเฟสยิงมัน
Stay close, I got it.
มาเลยไอ้พวกกาก อากูลาน อาโจทำอะไรจ๊ะยิงไปเด้โอ้เย่ วู้ฮู้ ไหนกันออกมาเลย ข้างบนเป็นแถบเหมือนแถบพลังของรถเชนแล้วก็ตัวเชนนะครับ เราต้องคุ้มกันมันสุดชีวิตครับ เพื่อที่ว่าจะยืม ลูกน้องห้าสิบคนตามตกลงไปหาพี่ชายครับ ก็คือเบรนนั่นเอง
Rocket launcher up ahead!
มาเลย
Come on, do something!
ใจเย็นดิวะ แล้วก็หลอดด้านซ้ายนี่เป็นหลอดอ่ารีออนของเรานะครับ เป็นเหมือนพวกจำนวนกระสุนนะครับ แต่เป็นพลังนีออนแทน
We're blocked.
อีกไหม
I'm ditching the truck.
โหเยอะเยอะไอ้เหี้ย
Cover me while I run.
No! Stay cool.
อุ้ย
I'll clear the road.
อีกแม่งให้ระเบิดก่อนเลยครับ ระเบิดช่วยได้เยอะ เยี่ย รู้ว่ารู้ว่า
Now that was too damn close.
เยี่ย โอ้เกือบไปแล้วครับ
Cops. We should hide, just for a bit.
ตำรวจมา อีกเย็ดเค
Give me a chance to recharge.
โอเค ขอโอกาสในการชาร์จพลังเลยดิ yes yes โดชาร์จมาแล้วครับ อีกดอกเป็นไง โอ้เย่
I think we're clear. Let's roll.
ไปเลย ตอนนี้เคลียร์ละลุยต่อเลยไอเชน ชิบหาย มันให้หยุดรถนะครับ แล้วก็มอบตัวไม่มีทางซะล็อกตำรวจเหรอ ขอโทษทีว่ะจำเป็นว่ะ โอ้โหเอากุลานแม่งไอ้เหี้ยยิงหลังรถตำรวจเลย ไอ้สัตว์ ยิงล้อได้ ไหม
Who gave these guys a license?
You see?
อืม
Why people don't steal from the Akurans.
หน้า ไหม้ไปทีมึง
I'm gonna try cut through the park.
เย่ เย่
Well, you're a keeper, girl.
เรียบร้อย ครับสองคัน
Yes, sir.
เย่ หวังว่าคงจะรอดนะโอ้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 ยิงทำไม
Nice work, heavy hitter!
อื ม โอ้มาอีกแล้ว แม่งเอ้ยยิงหัวลำบากไว้มัน เคลื่อนที่
We should have been going like this the whole time!
มีไหม ออกมาให้ไวเลย อยู่ไหนอีก เงียบเลยเว้ยเฮ้ย แค่นี้เองเหรอ
Back on the road. We should be good.
เอาละครับเดี๋ยวกลับไปที่ถนนโอ้โหเจออีกแล้ว ครับกลับไปที่ถนนก็เจอเลยครับเย้
Or not.
ผมเน้นยิงให้มันระเบิดเลยครับจะได้ตายกันยก
These guys aren't giving up. Any ideas?
ยกคันเลย
I've got an escape plan. Just have to time it right.
เย้ ตำรวจมาไอ้สัส
Dwayne, you ready with the bus?
โอ้
I see you. Coming your way.
A bus? Who was that?
เดี๋ยวนะมีอีกไหมตอนนี้ผมอาจอาจจะไม่ได้อ่านซับแปลซับให้ฟังครับตอนนี้เล็งแม่งอยู่เนี่ย อีหยอ ยิงกับบาดโอ้ยรถเมย์เย้ โอ้ยเชแม่งสะใจ
That was forethought, man.
Yeah, well, sometimes things work out.
โคตร work น่าจะเสร็จแล้วนะ ครับ
How come I never saw you on the
ว่าแต่
Heavy hitter conduit like you must be public enemy number one.
conduit แบบเธอ เนี่ย น่าจะโดนหมายหัวมาตั้งนานแล้วนะ
I got Brent.
อยู่รอดได้ไงมาถึงทุกวันนี้
He keeps me grounded and low profile.
ก็
Well,
มีเบนคอยบอกครับให้คอยเก็บตัวอยู่
end of the line.
เงียบๆไม่ไม่แสดง
We'll unload here.
Fine by me.
พลังอะไรมากครับ
Come on. We made a hell of a team out there on the streets.
เอา นะเรามาร่วมทีมกันไหม
Imagine what we'd be like in the sack.
น่าจะไปด้วยกันได้สวยนะ ฉันจินตนาการออกเลย
Get your boys armed and out looking for Brent, or I'll laze a hole in your sack.
เอางี้เอาปืนให้พวกของนายซะแล้วก็ไปตามหาเบนกันไม่งั้นมึงจะโดนเหนียว โอเคครับ mission complete ผ่านเป็นที่เรียบร้อย
Whoa, whoa, now what if I told you I already have some guys asking around for your brother?
ว้าว ถ้าฉันจะบอกเธอว่าฉันพร้อมแล้วที่ จะบอกว่าคน ของฉันได้ข่าวของพี่เธอ
I'll send you their position.
เอา งี้ฉันจะส่ง
They might have heard something by now.
พิกัดของเขาให้แล้วกัน
You go from creep to okay in just a sentence.
นายนี่ยังไงกัน วะเนี่ย
How do you do that?
Well,
นายทำยังไงถึง ได้ข่าวมาแบบนี้
born and raised in Texas.
ก็ฉันเกิดและโตในเท็กซัสนะสิ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเหตุผลที่มันบอกเฟร็ดวะ เดี๋ยวแม่งรู้เดี๋ยวมันไม่รู้ครับเหมือนเหมือนจะพยายาม ดึงเวลาครับหลอกใช้เฟร็ดให้เฟร็ดทำงาน ที่มันไม่ค่อยจะดีนักนะครับ เหมือนเฟร็ดก็น่าจะเริ่มแบบว่าเฮ้ยกูโดนหลอกใช้นะแต่ว่าเพื่อพี่ครับ ต้องต้องต้องยอมครับต้องยอม ไป เย้ ได้มาอีกหนึ่งลูเมน ชื่อแม่งก็ดูทุเรศทุเรศไงครับลูเมน ฟังดูเหม็นเหม็นไงไม่รู้ <laughs> ลูเมน เคลียร์อ๋อข้างบนอีกอันนึงอุ๊บอ่าถึงครับ ได้อยู่ อ่ะได้พิกัดมาแล้ว
I just heard one of my guys out searching for Brent got paid by the occurrence.
ฉันรู้มา ว่า ไอ้พวกกุลานเนี่ ยจับตัวเบนไป
I'm sorry, honey, but I need to call my boys back.
แล้วก็ต้องขอโทษจริงที่รัก
Just too dangerous.
ฉันต้องเรียกลูกน้องฉัน กลับแล้วเพราะมันดูอันตรายมากเลย
No, no, I'll protect him. Tell your men I'll protect anyone out looking for Brent.
ไม่ไม่ เป็นไรฉันปกป้องพวกเขาเอง ใครก็ตามช่วยตามหาเบนฉันจะลุย
Ugh,
เองฉันจะช่วยพวกเขาโอ
this'll work.
เคจัดไป
Shoot him once I open up. Gotta be fast.
นั่นแหละครับจัดการพวกอากูรานให้หมดนะ
Shane, your boy's still breathing.
เชนเด็กของนาย ยังมีชีวิตอยู่
Well, I'm glad to hear you're good at this.
โอ้ดีใจ มากเลยที่ยินแบบนั้นแต่ว่า
Another one of my guys just got spotted.
I'll take care of it.
มีคนหนึ่งที่กำลัง โดนเหนียวอยู่สิ
Just send me his location.
โอเคส่ง location มาเลยเดี๋ยวฉันจะไปจัดการให้นั่นนะครับไปคุ้มกันให้ลูกน้องไอเชนมันครับ อยู่ไหนวะ ไกลหรือเปล่า ล่อนไปหาเลยเย้ อ้าวใกล้ๆนี่เองครับ ดาดฟ้าหรือเปล่า อ๋อจุดตรงนี้ครับ เย้โอ้โหเพียบเลย
Come on.
ซัดแม่งเลยดีกว่า เย้ ไอ้พวกอกุลาน เรียบร้อย เอาเอาสู้สู้สู้เหรอ
Not my best work.
เย้
Yeah, this ain't happening.
อ้าวเราทำได้
We should pull the plug.
No, look, if you guys are getting spotted, let's use that.
เอางี้เดี๋ยว
Have them all head to Olaf's restaurant by the harbor.
นัดคนของนายไปลงที่โอลาฟและตลองนะเดี๋ยวฉันจะไปหา
Be waiting, ready to torch the skin off those Akurans.
อ่าตอนนี้เหมือนจะพร้อมแล้วนะ
<laughs>
อากุลาน
I like the way you think. Hey, I'll have my truck out back.
ฉันหมายความ ว่า ฉันชอบความคิด
And once you open fire, I'll grab my boys and we're gone.
แบบ เธอ แล้วก็เดี๋ยวฉันจะไปช่วยลูกน้องฉันแล้วก็เราจะได้เพ่นกันสักที นะครับใกล้เข้าจะถึงตัวเบรนพี่ชายของเราแล้วครับ มา อีกนิดเดียว จุดตัว F ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ก็ เป็นจุดเล็งสไนของเรา
Welcome to the meat grinder.
มาเลยลูกกระจอก ก่อนอื่นต้องตั้งหลักก่อนนะครับดูพลังนีออนมาแบบไม่จำกัด แล้วก็เหนียวมันให้ take down กูลานะครับก็คือ ฆ่าพวกมันให้หมด
Shane, I got their attention. Get you guys out.
เช่นตอนนี้ฉันเข้ามาจัดการพวกมันอยู่นะพาลูกน้องหนีได้เลยโอเครับแซบ
Bound.
ไปไหนอืมแอบลอยแอบลอยโดนสิครับ อาจจะ อยู่ไหนกันอีกแอบหลบหลังต้นไม้โดนสิมึงโดนสิมึง
Okay, my boys are out moving down the side alley.
โอเค คนของฉันนี่ออกมาจากซอยแล้วนะแล้ว
Not that anyone's noticed.
ก็ไม่มีใครสังเกตเห็น เลย
Currents are all shooting at you.
เอากุลานมันยิงเธอคน เดียวเลยเหรอเนี่ย
Fine by me. They almost shattered bones.
โอ้หายห่วง นะทางนี้สบายมากเดี๋ยวจัดให้ซาสมใจเลยทีเดียวโอ้โหพูดอย่างกับสักกลินดาวร้ายครับเฟสของเรา
Be my guest.
โอ้โหนี่มันยังแห่กันมาเรื่อยๆนะพวกอากุลาน คือแม่งเราเหมือนเป็นตัวล่อครับล่อให้อากุลานออกมาแล้วก็จังหวะที่มันเผลอเนี่ยให้มันสนใจเราเนี่ยเชนก็ไปช่วยลูกน้องออกมาครับ แล้วก็ถึงคราวนี้เราจะต้องเอาตัวรอดแล้ว เชนพาลูกน้องหนีไปแล้ว อืมอืมแอบหลังต้นไม้เหรอเอ๊ะเอ๊ะ ทางไหนอันนั้นเลเซอร์ sniper เนาะเยี่ย ล่วงไปซะ อะไรอีกข้างล่างเยอะแยะกันไปหมด ผมชอบเสียงหัวเราะของเฟสมากเลยแม่งกวนตีนนะ อืม โอ้ย หลบยิง กระโปงแม่งเลย
Shane, you guys okay? Any of them find Brent?
เชนคนของนายโอเคไหม
Well,
แล้วมีใครเจอ เบนบ้างหรือเปล่า
I think you motivated them.
สุดยอดเลย ฉันกำลังจับตามองเธออยู่นะเธอนี่มันสตรีเหล็ก
Watching you go to town? Oh, it is incredible, girl.
ชัดๆเลยแล้วก็ดูแบบว่าโคตรน่ากลัวสุดๆเลยอะ
You are the Grim Reaper.
ฉันไม่ใช่ปีศาจนะ
I'm not a monster. I'm just...
ฉันแค่ อยากจะช่วยพี่ชายท่านเองแล้วก็เว
I gotta help my brother.
ลาที่ฉันไม่มีเขาเนี่ยฉันรู้สึกว่า
Sometimes I lose it without him.
And you, madam, are in luck.
ฉันเสีย สติไปแล้ว งั้นโชคก็เข้า ข้างเธอละเพราะตอน
One of the men you just saved,
นี้คนที่เธอ เพิ่งช่วยไปเมื่อกี้เ
he heard the current lieutenant made a connection to Georgetown.
ขาแจ้งเบาะแสมาว่า อากุลานเนี่ยมันอยู่ในจอร์จทาวน์นะ
This guy on surveillance footage.
ถ้าเราได้ เบาะแสไอ้คนคนนี้เนี่ย
You may be able to track him back to where they're holding Brent.
เราจะสะกด รอยไปถึงตัวเบนได้ไม่ยากเท่าไหร่เราจะรู้ว่าใครจับตัวเบนไว้
Every now and then, you're okay.
บางครั้งฉันก็คิดว่านายเป็น คนคบได้นะเนี่ย
That mean you're finally gonna let this cowboy ride the bull?
อืม พูดแบบนี้แสดงว่า
Bulls are all male, dude.
มีใจให้แล้วใช่ไหม
Yeah, well,
มีใจพ่องเลย <laughs>
whatever.
คือไอ้เหี้ยเนี่ยก็พยายามจะหลีเฟสตลอดเวลานะครับ ตั้งแต่ part แรกยัน part สองครับ แล้วไม่รู้จะมีต่อ part สามหรือเปล่า ตอนนี้เราก็เล่นมาสักสิบกว่านาทีนะครับ เกือบยี่สิบนาทีแล้วก็ part นี้อาจจะสั้นหน่อยนะ แต่ว่าผมรับประกันว่าเกมนี้ผม cast จนจบแน่นอนครับ ใครติดตามอยู่วางใจได้ครับ หายห่วงได้ ถึงฮาร์ดดิสก์พังเดี๋ยวผมก็ cast ใหม่ได้ครับ เพราะว่าตัวเกมยังอยู่ไม่เหมือน Evil Within ครับ อันนั้นหายแล้วหายเลยครับ ตัวเกมไม่อยู่แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ที่สามกับภารกิจสืบเบาะแสของเบรนพี่ชายของเราครับ แล้วเจอกัน